กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ต้องแท็กซี่ไทยออนทัวร์สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีช่วง สายๆเที่ยงๆก็ว่าได้นะครับสายๆเกือบเที่ยงนะครับเกือบเที่ยงแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนนะครับ อากาศก็ดีหน่อยนะครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ <laughs> นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ต่างประเทศด้วยนะครับ ที่อยู่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับ ที่เคยเรียกใช้แท็กซี่ไทยหรือว่าไม่เคยใช้ แต่ว่าอยากใช้นะครับ ก็หลายท่านนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่ได้ เข้ามารับชมแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ผมก็จอดอยู่ตอนนี้ก็จอดอยู่แถวบ้านนะครับ จอดอยู่แถวบ้าน แถว พระราม5แถววงเวียนพระราม5นะครับ เพราะว่าแถวนี้นะครับเนี่ย หมู่บ้านมันจะเยอะนะครับ หมู่บ้านเยอะมันธนาลัดดาวันโอ้ ทุกสำนักนะครับ หมู่บ้านอยู่แถวนี้เยอะนะครับ ผมก็เลยจอดดักอยู่ข้างหน้านี่แหละ มันจะเป็นหมู่บ้านมันธนา ซอยวัดบางไกรในนะครับ ออกมาปากซอยนี้ก็ได้ แล้วก็เลยไปอีกมันก็จะเป็นหมู่บ้าน โนเบิลจิโอนะครับ ถ้าตรงไปนู่นข้างหน้านู่นตรงที่รถทางขวาผมวิ่งเนี่ย มันจะไปออกถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ถ้าวนออกไปทางขวามันก็จะไปบางใหญ่ ไปโลตัส อีทวิวอะไร โลตัสอะไรตรงนั้นนะ <laughs> เขาเรียก แบบนึกไม่ออกอีกแล้วโลตัส ไม่ช่างมันเถอะนะครับ บางคนก็เรียกโลตัสบางใหญ่นะครับ <laughs> เดี๋ยวบางใหญ่เก่านี่แหละ ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปมันก็จะไปออกตลิ่งชันบรมนะครับ ก็เลยจอดอยู่แถวนี้ดักผู้โดยสารนะครับ เผื่อจะมีไฟหมุนหน้าหมู่บ้านนะครับ วันนี้นะครับแท็กซี่ไทยก็ อยากจะมาพูดคุยกับท่านๆ แล้วก็จะ ส่วนมากนะคลิปนี้นี่อาจจะ มาแจ้งเตือนผู้โดยสารนะครับ ผู้โดยสาร เพราะว่าผมได้ดูข่าวนะครับ ดูข่าวเกี่ยวกับแท็กซี่ 2-3 วันหลังเบิ้ลมาเนี่ย ติดต่อกันเลยนะข่าวเกี่ยวกับแท็กซี่เหมาผู้โดยสารนั่นแหละท่าน หลายท่านก็ น่าจะได้ดูอยู่หรอกนะครับ เพราะว่าทางโซเชียลเนี่ยอันนั้นไฟหมุนแล้วไฟหมุนแล้ว ไฟหมุนแล้วเดี๋ยวไหมทันไหม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับไหนล่ะไหนล่ะไฟหมุนเมื่อกี้เนี่ยมันธนาหรือเปล่า นั่นนะ โอ้คีโอนี่ไงครับ เราต้องจอดไกลๆนะครับ ถ้าจอดใกล้เนี่ยมันจะเป็นหมู่บ้านเดียวมันจะจอดเราจะได้เสียเปรียบ เราจอดไกลๆนะครับถ้าเพื่อนสมาชิกวิ่งขวามาอย่างนี้เราก็เอาไม่ทันนะก็ให้เข้าไปนะครับ เนี่ยดักอย่างนี้แหละดักอย่างนี้แหละดักคิดว่าจะได้ ครับ ตามไฟครับ
เขายกเลิกแล้วพี่
ยกเลิกแล้วเหรอ
เออเขายกเลิก
เอ้า โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เดี๋ยววนได้ไหมเนี่ย รถหลังมา
เอาวนก่อนก็ได้
วนเนาะ โอ้ <laughs> กะจะรับผู้โดยสารโชว์สักหน่อย มันคือแสบแท้ผู้โดยสารเนี่ย เปิดไฟแล้วเข้ามาปั๊บ ผู้โดยสารยกเลิกนะครับ <laughs> ถ้าไม่รีบเข้ามาก็กลัวคันอื่นเขาวิ่งมาเสียบก่อน เอาไปเอามาวิ่งมา <laughs> ผู้โดยสารยกเลิก เข้าบ้านดีกว่า <laughs> ไม่สนแล้ว <laughs> มันแสบแท้ เข้าบ้านเลยอย่างเงี้ย มีวนใหม่ได้ยังไงเนี่ย รถก็จอด มันจอดได้ตรงนู้นทีเดียวไง ตรงนี้มันจอดไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นทางแคบคอขวดนะครับ ฮะ ไม่เป็นไร ถือว่าจังหวะเราไม่ดีนะครับ แบบนี้นะครับ <laughs> กำลังจะรับผู้โดยสารโชว์ กำลังจะพูดว่าจอดตรงไหนได้ผู้โดยสาร จอดตรงไหนได้ผู้โดยสารชัวร์ๆนะครับ นี่แหละ ชัวร์ไหมล่ะทีนี้ <laughs> พูดถึงไหนแล้วท่าน เอา เรามาพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวให้ผมหาที่จอดก่อนนะครับ ผมจะไปคุยกับท่านแถวบ้าน เข้าบ้านนั่นแหละ เดี๋ยวมาดูตังค์ด้วยว่าวันนี้วิ่งรถไปกี่กิโลนะครับ ปกตินี่วิ่งรถไปกี่กิโลทุกวัน แต่ละวัน แต่ละวันเนี่ยผมวิ่งรถไปกี่กิโลนะครับ เพราะบางคนเนี่ยวิ่ง โอ้ 300 กว่ากิโลนะ 300 กว่านะครับ ผมนี่เต็มที่ก็ 200 220 200 ไม่เกิน 300 อะครับ เอาง่ายๆนะครับ ไม่เกิน 300 จอดตรงนี้ดีไหมเนี่ย จอดตรงนี้แหละ ด่าว่า <laughs> เอา ไม่เป็นไรนะครับ ก็มาพูดคุยนะครับ ผมพูดกับท่านนะครับ ผมเลคเชอร์ไว้อยู่นะครับ เพราะว่าเวลาจะคุยกับท่านนี่บางทีมันลืมนะครับ อ๋อ ผมว่าผมจะพูดแท็กซี่นะครับ เกี่ยวกับแท็กซี่ เป็นที่เป็นข่าวนะครับ โอ้ นะครับ ผมได้ดูข่าวแล้วแท็กซี่ที่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเมืองทองใช่ไหม เมืองทองก่อนนะ คอนเสิร์ตเมืองทองเนี่ย เหมายังไง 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 เหมาเมืองทองเนี่ยไปสุขุมวิท 5,000 เนี่ย โอ้โห นะครับ ผมเลยมาคิดว่า มาคิดเรื่องของผมนะครับ ที่ว่าเหมาไปจันทบุรี ไปกลับตั้ง 500 กว่ากิโล เกือบ 600 กิโล ผมยังคิดแค่ 4,000 เองนะครับ อันนี้เรียกผู้โดยสารนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นหนูๆ น้องๆ ลูกๆ หลานๆ รุ่นหลานนั่นแหละนะครับ ของผมเนี่ย รุ่นลูกนั่นแหละนะครับ ที่มาดูคอนเสิร์ตเนี่ย หรือว่าจะเป็นต่างชาตินะครับ ที่มาดูคอนเสิร์ตเมืองทองช่วงอาทิตย์ก่อนนะครับ ผมมาดูข่าวแล้ว โอ้ ผมเห็นแล้วผม คนที่เหมานะสุดยอดไม่รู้ท่านเอาอะไรทำจิตใจนะครับ เหมา 5,000 นะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับ ถ้าผมไปเหมาอย่างนั้นเนี่ยผมก็จะได้นะผมว่านะโอ้แต่ผมไม่กล้าหรอกไม่กล้าขนาดนั้นหรอกมันคงไม่น่าด้านขนาดนั้นนะครับ เหมา 5,000 นะครับก็เป็นข่าวเป็นข่าวนะครับก็คงน่าจะไม่รอดนะครับน่าจะไม่รอดนะครับเพราะว่าเป็นข่าวมาปุ๊บวันที่2ขนส่งเขาก็ลงเมืองทองนะครับเพราะเมืองทองนี่จะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่นะเมืองทองนะครับก็ฝากผู้โดยสารนะครับถ้าผู้โดยสารในลักษณะแบบนี้เนี่ยส่วนมากนะมันไม่มีหรอกครับที่เขารถติดเนี่ยติดเป็นกิโลเนี่ยกิโลหรือ2กิโลเนี่ยที่ติดในงานคอนเสิร์ตเวลาเขาเลิกเนี่ย แท็กซี่เขาเปิดไฟว่างแล้วเขาดันเข้าไปเนี่ยไปรับเพื่อไปรับผู้โดยสารกดมิเตอร์มันไม่มีหรอกครับ ที่เขาดันเข้าไป เพื่อเขาจะไปเหมา เหมาแล้วเขาจะเอาให้คุ้มนะครับผมก็ไม่อยากพูดขายอาชีพตัวเองหรอกนะครับเพราะว่าที่พูดไปเนี่ยคำว่าแท็กซี่มันก็คือรวมหมดนั่นแหละผมก็เลยอยากมาเตือนผู้โดยสารในแนวลักษณะที่ว่าอย่างนี้เราจะทำยังไงถ้าเกิดมีครั้งต่อไปนะครับ เพราะว่ามันจะมีเคสอีกเคสหนึ่งด้วยผู้โดยสารที่โทรมาหาผมนะครับได้แชทมาหาผมนะครับ ผมจะพูดตัวนี้ให้มันจบก่อนนะครับเราทำยังไงนะครับก็คือเดินออกมานั่นแหละท่านนะครับเดินออกมาหรือว่ามันแน่นอนแหละครับแถวนั้นน่ะกลางคืนนะครับ อาจจะเหมาเราอาจจะมองว่าถ้าเราเคยนั่งแท็กซี่มิเตอร์มามันก็จะประมาณ 200-300 อยู่แถวบางนาก็300-400ถ้าเขาเหมาไปประมาณสัก 600-700 เงี้ยถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ต้องให้เขานะครับน้องๆต้องยอมนะครับจุดนี้เพราะว่า มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เอาง่ายๆเลยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ น้อยมากที่จะหามิเตอร์แล้วเนาะแล้วถ้าสมมติว่าน้องเนี่ยหรือพี่ๆเนี่ยอยากจะได้นั่งแท็กซี่มิเตอร์น้องจะเดินมาไหมล่ะในเมืองทอง จนมาถึงถนนใหญ่ มันก็ไกลอีกนะครับมันก็ไกลอีกมันก็เดินยากอีกนะครับ ซึ่งพูดตรงๆมันก็คือไฟบังคับให้เราเหมานะครับ ก็ ผู้โดยสารก็ระวังนะครับอันไหนที่คิดว่ามันควรไม่ควร ให้เขาเยอะเกินไปก็อย่านะครับ เรายอมเสียเวลาสักนิดนึงหรือว่าเดินนิดนึงนะครับอันนี้เตือนผู้โดยสารนะพี่ๆแท็กซี่ก็อย่า เยอะเกินไปนะครับยังไงมันก็เป็นลูกหลานคนไทยด้วยกันนะครับถ้ามันเสียขึ้นมาเลยเห็นไหมท่านเป็นข่าวแบบเนี้ย มันไม่ใช่เสียท่านคนเดียวนะ มันเสียภาพรวมแท็กซี่หมดเลยนะคำว่าแท็กซี่นะครับ ถึงบางคนอื่นเขาทำดีแค่ไหนนะครับถ้ามันไปต่างประเทศแล้วมันเป็นโซเชียลต่างประเทศแล้วเนี่ยเขาก็จะมองว่าแท็กซี่ไทยเหมือนเดิมนะครับแท็กซี่ประเทศไทยนะไม่ใช่แท็กซี่ไทยเนี่ยนะครับ แล้วก็วันต่อมาผมก็ได้มาเจอข่าวอีกข่าวหนึ่งก็คือวันเมื่อวานนะครับ น่าจะอยู่แถวบางโพนะท่านนะแถวบางโพผู้โดยสารเรียกก็ไป BTS บางโพน่าจะไม่เกินระยะ2กิโลนะครับ แต่น้องคนนี้เป็นต่างชาติแต่ว่าเขามาเรียนหนังสือที่ม.ธรรมศาสตร์ไง เขาพูดไทยได้นะครับ รู้ไหมเรียกเขาเท่าไหร่เรียกเขาไประยะทาง2กิโลนะเรียกเขา 2,000 โอ้โห สุดยอดมากนะครับ นี่ก็เป็นข่าวอีกแล้วนะครับ 2,000 บาท คิดได้ยังไงนะครับ พูดหน้าตาเฉยเลยนะ เขาถ่ายคลิปไว้อะ พูดหน้าตาเฉยเลย ถ้าปฏิเสธเนี่ยเขายังไม่ว่านะ แต่ท่านเนี่ยเรียกราคาเหมาเขา 2,000 แล้วยังไม่ แล้วใครเขาจะไปล่ะครับ ผู้โดยสารเขาก็ลงเลยนะครับ เขาก็อัดคลิปไว้นะครับ คือในลักษณะพอเขารอแบบนี้นะครับ คือเขาชินในการเหมานะ เขาพูดเขาจะไม่อาย แต่ถ้ายกตัวอย่างถ้าเป็นผมแล้วกันนะครับ ผมจะกล้าพูดไหม ผมไม่กล้าพูดนะครับ เอาทำยังไงจ้างผมพูดผมก็ไม่พูด ผมพูดไม่ได้ เพราะเราไม่เคยทำนะครับ ไอ้คนที่มันเคยทำเขาก็พูดตามภาษาของเขาอะ 2,000 ไปก็ไปไม่ไปก็แล้วแต่ คิดได้ยังไง 2 กิโล 2,000 ก็ไม่แตกต่างที่ผมที่เป็นข่าวนะครับ 4,000 ถึง 5,000 ม็อบสุขุมวิทนะครับ โอ้ยท่านเอ้ยนะครับ แล้วก็มีน้องคนหนึ่งนะครับ ก่อนคอนเสิร์ตเมือง คอนเสิร์ตหัวหมากนะครับ ที่จบไปนะครับ ที่รามคำแหงนะครับ ก็เขาก็ได้โทรมาผมตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วแหละนะครับ ว่าสอบถามเขาไลน์มาแชทไลน์มาสอบถามนะครับ ว่าจะเหมาฉะเชิงเทราเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็จะให้รับกลับ แต่ผมนี่ต้องตีรถเปล่าไปรับเขาที่ฉะเชิงเทรานะ แล้วก็พาเขามาดูคอนเสิร์ตแล้วก็รอเขากลับนะครับ เขาถามผมว่าผมคิดราคาเท่าไหร่นะครับ ผมก็บอกน้องเข้าไปว่า 3,600 นะครับ 3,600 บาทนะครับ เขาก็พิมพ์เข้ามาอีกว่าต้องรอ ผมก็เลยบอกว่า ให้น้องสะดวกโทรมาได้ไหม เพราะว่าผมไม่สะดวกพิมพ์ ผมขับรถอยู่ประมาณนั้นนะครับ ก็คือหลังจากนั้นเขาก็ไม่โทรมาก็แสดงว่าเขาอาจจะ ได้ราคาดีกว่าเรานะครับ ประมาณนั้นหรือว่าเขาจะเอารถเขามาเอง ผมก็ไม่รู้ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าผมมองแล้วว่าตีรถเปล่าไปรับ 3,600 นะครับ มันก็ราคาโอเคนะโอเคนะครับ ผมอาจจะบวกอยู่นะครับ ส่วนมากแท็กซี่ไทยนะครับ ผมไปราคาเหมาอะไรก็แล้วแต่ส่วนมากนะ ผมกล้าพูดได้เลยว่า ผมจะไปราคาขาดนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติไปจันทบุรี 2,500 เงี้ยผมก็ไปแค่ 2,000 หรือ 2,200 นะครับ ถ้าไปกลับผมก็ลดราคาให้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยฉะเชิงเทราเราก็ไม่รู้ด้วยว่าฉะเชิงเทราเขาอยู่ช่วงไหนนะครับ เพราะว่าเขาก็มาผมก็บอกให้เขาโทรมาเขาก็ไม่ได้โทรมา แล้วทีนี้คอนเสิร์ตมันจบ ผมก็เลยเอาเคสนี้มาพูด ไปเปรียบเทียบกับว่าจากเมืองทอง <coughs> ไปสุขุมวิท4,000 ถึง 5,000 นี่ผมไปรับไปส่ง 3,600 ก็คิดเอานะครับ เพราะว่าเราต้องตีรถเปล่าไปรับด้วยนะครับ ก็ประมาณนั้นแต่น้องเขาไม่ได้เรียกใช้บริการนะ เพราะว่าเขาไม่ได้โทรมานะครับ ทุกวันนี้นะครับ พี่ต้องหาเงินดีไหมขับแท็กซี่ผมอยากมาขับแท็กซี่ ก็พอได้นั่นแหละครับ แต่เมื่อวานกับวันก่อนผมหาเงินไม่ได้นะ เมื่อวานกับวันก่อนผมหาเงินได้วันละ800ยังไม่ได้หักค่าแก๊สยังไม่ได้ค่าอะไรเลยนะครับขับรถปกตินะครับออกรถตี 5เข้าบ้านเที่ยงบ่ายโมงนะครับได้เงิน800 บาท ยังไม่ได้เติมแก๊สนะครับ คือทำไม2 วันก่อนผมไม่ได้นะครับผมก็แปลกใจนะ งานหน้าจอไลน์แมนผมไม่เด้งนะครับพูดตรงๆเลยนะพูดจากใจเลย ถ้าผมไม่มีแอปไลน์แมนนะครับผมก็ไม่ได้อยู่ทุกวันนี้ได้ ถ้าจะให้ผมไปวัดดวงขับรถ หาค่างวดโดยที่ไม่มีแอปไม่ใช้แอปอะไรเลยเนี่ย ผมคงไม่มีเงินจ่ายค่างวด ไม่มีเงินจ่ายค่าบ้านนะครับ ไม่ได้ไม่ไหวนะครับ ถ้าให้ใช้แอปนี้มันก็ต้องอึดจริงๆต้องทนจริงๆอ่ะต้อง15ชั่วโมงขึ้นไปจริงๆถึงจะได้นะครับ2วันทำไมผมไม่ได้ เพราะว่า ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจนะว่า งานมันไม่ขึ้นเลยมันไม่เด้งเลยนะครับทั้งนั้นแล้ว FC ที่เคยโทรมาถามผมว่างานผมไม่ขึ้นจอผมนั่นแหละไม่ต้องแปลกใจผมก็ไม่ขึ้นเนี่ยนะครับแต่วันนี้ได้อยู่วันนี้ ได้วิ่งรถได้เงินประมาณ 1,300 บาทนั่นแหละนะครับวิ่งรถไป200กิโลนะครับ220กิโลนะครับไม่เกินนี่แหละผมวิ่งรถแต่ละวันนะครับแล้วก็เข้าบ้านแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจอดอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะครับกะจะเอาเที่ยวนั้นก็โดนต้มหมุนแล้วหมุนแล้วก็เลิกหมุนเรา <laughs> นะครับ นะงานไลน์แมนนะครับก็อยู่ได้นะครับถ้าไม่มีงานผมก็อยู่ไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณน้องที่เรียกใช้นะครับเหมาจันทบุรี เดือนหน้าน่าจะได้ไปจันทบุรีอีกนะครับผมว่านะครับเพราะว่าน้องเขาได้ติดต่อมาแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าได้ไปยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเที่ยวนี้เหมาเท่าไหร่แต่ว่าครั้งก่อนนะครับผมพูดไปราคา 3,600 บาทนะครับค่าทางด่วนผมจ่ายเองนะครับ สรุปแล้ววันนั้นผมไม่ได้ทำคลิปต่อใช่ไหม ทีนี้ผมไปส่งน้องเสร็จเขา เสร็จ ออกจากนู่นมาทุ่มหนึ่งนะครับออกจาก อำเภอมะขามนะครับมาทุ่มหนึ่ง แล้วก็มาถึงแถวหทัยราษฎร์นะครับ สี่ทุ่มครึ่งนะครับสี่ทุ่มครึ่งนะครับ น้องเขาให้ทิปมาอีก700 บาทนะครับสรุปแล้วผมวิ่งจากเชิงเทราเที่ยวนั้นน่ะจากพูดไปราคา 1,600 ใส่ 3,600 ก็เป็น 4,300 นะครับเขาบอกว่าเขา ค่าเสียเวลาค่ารอนั่นแหละนะครับที่จริงนะผมไม่ได้คิดอะไรผมบอกไปแล้วนะครับแต่น้องเขาให้ทิปเฉยๆนะครับ ค่าเสียเวลาแล้วก็วิ่งรถเปล่าไปรับเขาประมาณ7 กิโลมันยืดออกไปอีกที่ว่าอำเภอท่ามะขามแหละ นะครับก็สรุปแล้วเที่ยวนั้นก็ให้ 4,300 ที่จริงก็ 3,600 ให้ทิปมาอีก700นะครับ แต่เดือนหน้าเนี่ย <coughs> นัดกันไว้แล้วว่าจะไปอีกนะครับก็ต้องว่ากันอีกว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับน้องเขาจะว่ายังไงนะครับ ก็มาพูดคุย กันแค่นี้เนาะมาสอบถามนะครับส่วน เรื่องแท็กซี่นะครับผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าผมได้ทำคลิปนั้นเป็นช่วงโควิดนะครับ แล้วเบอร์โทรเซลล์นะครับผมก็ได้ทิ้งไว้ใต้ลิงก์นะครับให้ท่านโทรไปหาเซลล์เขาเลยนะครับเพราะว่า เงื่อนไขช่วงโควิดทำคลิปเนี่ยกับเงื่อนไขทุกวันนี้การดาวแท็กซี่นะ มันไม่เหมือนกันแล้วนะครับ เงื่อนไขมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับท่านโทรไปหาเขาเลยนะครับถ้าพูดอยากได้รถแบบสภาพผมสมัยก่อน ท่านอยู่ได้ไหมล่ะสมัยก่อนท่านมาลองขับแบบผมไหมช่วง3 ปีให้หลังนะครับ ช่วงนั้นนะครับช่วงโควิดหนักๆนะครับฟรีดาว ครับผ่อนวันละ200ขับวันละ200ค่างวดนะไม่ต้องดาวนะครับส่ง5 ปีนะครับส่ง5 ปีนะครับ ตอนนั้นนะครับ แล้วก็ตอนนั้นแล้วก็รถมัน 9 ปีด้วยนะครับ แล้วทีนี้ผมมาดาวน์เนี่ย ได้ 2 เดือนรถเขาก็ให้เป็น 12 ปีเลย มันก็คือจังหวะผมได้นะครับ แล้วก็ถ้าให้อยากได้แบบเนี้ย อยากดาวน์แบบเนี้ย มันไม่มีนะครับ ทุกวันนี้ เพราะว่าท่านดูคลิปนั้นนะคลิปนั้นผมทำไปประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้มันไม่มีนะครับ ถ้าท่านอยากดาวน์หรือว่าอยากอะไรท่านก็ได้ดูคลิปของผมนะครับ อาจจะเป็นคลิปสั้นที่ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ หรืออะไรก็แล้วแต่ท่านโทรไปเลยนะครับ ท่านโทรมาสอบถามผมตอนนี้ผมไม่รู้หรอกนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่เถ้าแก่นะครับ ผมมีหน้าที่รีวิวอู่ให้พี่ๆน้องๆขับแท็กซี่ได้รู้ได้เห็นเฉยๆนะครับ ท่านสนใจท่านก็โทรไปหาเขานะครับ ส่วนผมเนี่ยมีหน้าที่ขับแท็กซี่ หาเงินดีไหมผมก็หน้าที่บอกท่านเท่านั้นนะครับ ว่าผมก็อยู่ได้นะครับพอขับได้นะครับ ก็ทำคลิปนี่แหละต่างๆ นานาเอาทักษะประสบการณ์ชีวิตขับรถมา 20 ปีในกรุงเทพเนี่ยมาบอกกล่าวพี่ๆน้องๆนะครับ มาฝากเตือนผู้โดยสารนะครับ อันไหนที่มันจุดว่าผู้โดยสารเนี่ยมันล่อแหลมในช่องทางที่แท็กซี่เขาโกงนะครับ มันแน่นอนนะครับ การที่โกงอ่ะมันมีทุกที่นะครับ ที่ขนส่งผู้โดยสารนะครับ ผมไม่ว่าที่ใดที่หนึ่งนะเอาง่ายๆผมยกตัวอย่างหมอชิตแล้วกันคำว่าผมขนส่งผู้โดยสารเนี่ยมันมีทุกที่มันขึ้นอยู่ที่ว่าเขาจะโกงเราแบบไหน ผมเชื่อว่าผู้โดยสารเนี่ยมีความจริงใจนะครับ อยากนั่งแท็กซี่มิเตอร์ แต่แท็กซี่แล้วเนี่ย ถ้าเขาเหมาไม่ได้ ในเมื่อเขาเหมาเราไม่ได้เขาบอกว่าไปมิเตอร์ รู้ไหมเขาจะเอาวิธีอะไรมาโกงเราอีก คือคนมันจะพยายามโกงนะมันต้องเอาให้ได้ ก็คือเหมาในเมื่อไปมิเตอร์ไปแล้ว พอไปถึงที่แล้วครึ่งทางอะไรอย่างนี้แหละประมาณครึ่งทางหรือใกล้จะถึงนี่แหละ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ ขอบวกมิเตอร์ได้ไหมครับ200แน่มันจะมาแบบนี้ทีนี้ ขอบวกมิเตอร์ได้ไหมครับ200ผมมาไกล ผมต้องตีรถเปล่ากลับ <coughs> โอ้ยขออภัยท่านเป็นอะไรเนาะเนี่ย คอแห้ง เอาสักแก้วก่อนนะโอ้ ทุกวันนี้ไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์เอานี่แทน โฆษณาต้องลงเลยแหละยกของเขาอีกแล้วโฆษณามานะเครื่องดื่มเนี่ย <laughs> ยกของเขานะ <laughs> คอแห้งนะครับอาจจะเข้าบ้านก็เลยซื้อหน้าเซเว่นนั่นแหละเอาไว้นะครับไว้กินตอนดึกเวลาหิวนะครับนั่นแหละคนเขาจะโกงนะครับเขาก็หาทางที่จะโกงนะครับ แล้วก็ มันมีทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรังสิตดอนเมืองสุวรรณภูมินะครับหมอชิตนะครับ ขนส่งสายใต้อย่างเงี้ยมันมีทุกที่ขึ้นอยู่ที่ว่าเขาจะโกงมากโกงน้อยนะครับผู้โดยสารก็นะครับระมัดระวังนะครับอันไหนที่เราไม่รีบอันไหนพอเลี่ยงได้ก็คือเดินมาขึ้นข้างนอกก็จะโอเคกว่าแต่ถ้าเขาบวก10 บาท20 บาทก็ให้เขาไปเถอะนะครับค่ายกของค่ากระโปรงกระเป๋าเขานะครับ อย่างเช่นผมเจอแท็กซี่ท่านหนึ่งนะครับ ตกลงราคากันแล้วนะครับ สมมุติว่า500อย่างเงี้ย พอใกล้จะถึงที่ใช่ไหมล่ะ พอใกล้จะถึงที่ ก็ขอบวกเขาอีก100เคสนั้นก็เป็นข่าวอีกนะครับ เป็นกระเทยนะครับ ผมได้ดูอยู่นะครับ กระเทยเขาก็ลงรถมาเขาก็ร้องตะโกนบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยแท็กซี่โกงแท็กซี่โกงเนี่ยแท็กซี่คันนั้นเขาก็วิ่งหนีเลย อันนี้ก็ช่วยได้นะครับ คนเขาก็มาช่วยใช่ไหมล่ะ แท็กซี่ก็กลัวไง กลัวเป็นข่าวก็ขับหนีเลยนะครับ อันนี้แนะนำนะทำนะท่านไม่ต้องอายนะครับ ไม่ต้องอายนะครับ เพราะว่าคนที่อายก็คือคนขับแท็กซี่ต่างหากที่ต้องอายท่านนะ เอาคลิปนี้เนี่ยมาฝากผู้โดยสารเพราะว่าเห็นเยอะนะครับ การโกงกัน การอะไรผมสงสารผู้โดยสารนะครับ เผื่อเจอน้องๆของพี่ๆต่างๆนะครับ ที่เป็นญาติพี่น้องของเรานะครับ ทุกคนนะครับ นั่นแหละนะครับ เอา เข้าผิดทาง ก็จะมากินข้าวร้านนู้นร้านอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมว่าอะไรมามองหน้าผม <laughs> นะครับ ก็มาพูดคุยกันนะครับ หาเงินก็ดีโอเคนะครับ ทุกอย่างนะครับ การจอดรถอย่างนี้แหละที่ผมจอดยังไงเราได้นะครับ คือประสบการณ์ทักษะผมมันไม่มีหรอกครับ ที่เราได้มาชีวิตที่ผมได้มาเนี่ย มันก็คือการขับรถทุกวันนั่นแหละนะครับ พอเราขับรถทุกวันทุกวันไปเนี่ย เราจะรู้ช่องทางทำมาหากินนะครับ ช่องทางมาหากินของเรานะครับ ส่วนคนที่ขับรู้จักช่องทางทำมาหาโกงก็มีนะครับ ถ้าผมจะโกงนะพูดตรงๆไปเมืองทองอ่ะ หรือว่าไปหัวหมากเนี่ย ผมไปเหมาผมก็ได้ ถ้าผมไม่มียางอายนะพูดตรงๆนะครับ ผมได้ ถ้าผมไม่กลัวบาปนะครับ เชื่อเถอะครับบาปบุญมันมีจริง ถ้าผมทำแล้วผมเจริญสมัยก่อนที่ว่าผมไปเหมาผู้โดยสาร ผมไปโกงผู้โดยสารไปอ้อมทอนเงินผิดบ้าง โกงผู้โดยสาร อย่างงุ้นอย่างนี้เหมาผู้โดยสารอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าผมโกงนะ ผมคงรวยแล้วแหละ ผมคงไม่อยู่อย่างนี้หรอกนะครับ มันเป็นบาปเป็นกรรมนะครับ คนที่เขาทำทุกวันเนี่ยผมก็ไม่เห็นมันรวยสักคนนะ ผมว่ามันเป็นที่สันดานมากกว่านะครับขอใช้คำนี้เลยนะครับ ท่านที่ทำ ก็ไม่ได้ว่านะ ไม่ได้ไปว่าใครนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาชีพของเขานะครับ ผมทำคลิปนี้ก็เพื่อเตือนผู้โดยสาร ท่านผู้โดยสารท่านไม่สะดวกที่ไปนั่งรถเขาท่านก็ไม่ต้องไปนั่งนะครับ ผมมีที่เตือนนะครับ เขามีหน้าที่ของเขาก็คือส่วนหากินใครก็หากินมัน อย่างผมขับแท็กซี่เนี่ยก็กดมิเตอร์ของผม ผมจะไม่ไปเหมารวมว่าท่านเป็นคนอย่างนั้นท่านไม่ท่านต้องทำอย่างนั้นนะครับ มันเป็นเรื่องของเขาของท่านนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยผู้โดยสารก็ควรหลีกเลี่ยงอันนี้ควรอย่างนั่งแอปอย่างเงี้ย แอปอย่างนี้เขาบวกแค่20 บาท มันไม่มีหรอกครับบวก100 100 200มันไม่มีหรอกครับ นอกจากว่าเขาจะให้ทิปนะเอาเราก็มาพูดคุยกันแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ วันนี้นะครับหักค่ากงค่าแก๊สแล้วเนี่ยผมก็น่าจะเหลือเข้าบ้านอยู่ หักค่างวดแล้วนะเรื่องนึงเก็บอยู่ประมาณ400 บาทนั่นแหละคงกับข้าวด้วยเนี่ยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้ผมฝาก พี่ๆน้องๆนะครับ ฝากเข้าไปดูในทางเพจด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมีเพจด้วยนะ เพจก็จะเป็นแท็กซี่ไทยนะท่านนะ เซิร์ชเข้าไปเลยในเพจก็เป็นแท็กซี่ไทยนั่นแหละ เหมือนเดิมนะครับ คลิปก็จะคล้ายๆกัน แล้วก็จะมีโลกสีสันส่วนตัวอีกนิดนึงแตกต่างจาก YouTube นะครับ ฉะนั้นท่านก็ลองเข้าไปดูนะครับ อาจจะเป็นโพสต์รูปต่างๆ แปลกๆจาก YouTube นะครับ มาฝากพี่ๆน้องๆ มันคนละแนวกันนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นตลกฮาๆบ้างนะครับ เปลี่ยนแปลงบรรยากาศบ้างนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้ เอาอะไรแปลกๆต่างๆ มาฝากพี่ๆน้องๆพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับการใช้แท็กซี่ หรือว่าการ เรียกใช้แท็กซี่นะครับ ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ให้หากินโดยสุจริต อย่าคดโกงผู้โดยสารนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้โดยสารหรือท่าน ภคล. ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ